อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ทุกคน เช้าวันนี้นะคะ วันที่สามบรรยากาศของการไลฟ์ของเช้าวันนี้นะคะ มาชมกัน วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้างเอ่ย มาชมกันค่ะ นะคะเมื่อเช้านี้เราก็ได้ไลฟ์ไปดู ละมุดนะคะ ไปดูละมุดนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน มีอะไรบ้างเอ่ย ตามมาค่ะ เช้านี้นะคะ เราก็ไปดูว่า เอ๊ะละมุดนี้นะคะ ลูกใหญ่หรือยัง มาดูก่อน อ่า ตอนนี้ก็ใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ละมุดที่เราที่เราห่อไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่นี่นี่ลูกเขาประมาณนี้นะคะ ดูสิ ดูเนื้อข้างในของเขาจะมีความ สวยผิวสวยนะคะ เรามีรังละมุดแล้วก็นี่ต้นละมุดนะคะ ก็จะมีรังนกด้วยทุกคน มีรังนกนะคะ ก็จะเป็นอนู่นออนโตนเอ็นเต้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลูกออนโตนเอ็นเต้นนะคะ มีหลายลูกนะคะ ที่เรายังไม่ได้ห่อนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาก็จะมีต้น อ่า อะไรนะ อะไรมะละกอ ต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอ กำลังออกดอกนะคะ นี่ดอกเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดลูกให้ไหม อ่า ต้นมะละกอ ต่อมาก็จะเป็น เขียบนะคะ บักเขียบน้อยนะคะ บักเขียบน้อย เอ๊ะเพาะไว้นะคะ เพาะบักเขียบน้อยไว้เด้อ นี่ แบบนี้นะคะ ในห้องไลฟ์ก็เอาไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นกิจกรรมการสนุกสนาน หอมทุกคน กล้วยหอมบ้านสาววีโอตอนนี้ก็ลูกประมาณนี้ ประมาณนี้ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงนกนะคะ เช้าๆ จะได้ยินเสียงนกบรรยากาศที่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ จะมีเสียงนกจ๊อกแจ๊ก ได้ยินไหม ได้ยินเสียงนกขนุนบ้านเรา นี่ขนุนขนุน ขนุนกำลังออกลูกนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ เยอะอยู่ นู่นน่ะ ทุกคนนี่ ข้างบนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าลูกเขาจะให้เรากินได้ตอนไหน บรรยากาศก็จะได้ยินเสียงนก ขนุน ข่าตะไคร้ ปลูกข่าไว้ด้วยนะคะเอาไว้ทำกินเอาไว้ทำกับข้าว นี่ ใต้ต้นขนุนนะคะก็จะมีดอกไม้ ชอบกล้วยไม้ กล้วยไม้นี่แบบนี้ เสียงนก นกนะคะตัวเล็กๆจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กนี่ อากาศเช้าๆมีนกด้วย ตัวเล็กๆดอกไม้สวยๆยามเช้าทุกคน ดูแลสดชื่นเลย สวยงาม เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อ่าทุกคนจะเห็นสิ่งนี้ น้องเตอเตอร์นี่เตอเตอร์ รอรอรอ รอพ่อเขา ไปข้างหน้าจะเจอเล้าไก่ไปดูกัน ไปดูบรรยากาศเช้าๆกันโอ้ยมีนก นี่นกยามเช้า ดอกไม้สวยๆนี่คือดอกชมพู่ทุกคนนี่ กำลังบานสะพรั่งเลย บักเขียบเด้อพ่อแม่พี่น้องกำลังแตกนะคะ ก็จะหอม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  หอมหอมด้วยใบเตย กล้วยกล้วยกล้วย อ่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มใกล้ๆจะแก่แล้วหน้าตาเขาประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูไก่กันนี่ไก่ทักทายยามเช้า อรุณสวัสดิ์ทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าอ้าวจริงๆ <laughs> นี่ ทักทายทักทายทักทายยามเช้า สวัสดีทุกคนนะคะ และนี่คือบรรยากาศเช้าๆของวันนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกการเข้าชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้จัดนะคะ ขอบคุณทุกการเข้าชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ